สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ อยู่กันที่เดิมนะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่นะครับ วันนี้ผมมีเจ้า Honda Accord คันนี้มานำเสนอนะครับ เป็นตัว 2.0 EL นะครับ เสนอขายอยู่ที่ราคา 840,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็น Honda Accord ที่เรียกได้ว่าเป็นรถที่แบบ VIP สุดหรูนะครับ สีดำคันนี้นะ ตอนนี้เหลือคันเดียวนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ราคาเพียง 840,000 เท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 นะครับ เลขไมล์เพียง 40,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ ขออภัยครับ เลขไมล์เพียง 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ เป็นรถปี 2016 นะครับ ราคาอยู่ที่ 840,000 บาทเท่านะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าจัดผ่าน ชำระแค่ค่าโอน 5,000 รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ มีบริการส่งรถนะครับ ตามระยะทางเลยนะครับ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับ คันนี้หล่อมากๆนะครับ กับเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับ เป็นตัว 2.0 GL นะครับ ไฟหน้านะครับ จะเป็นแบบ LED ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยจะเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light นะครับ ตัวกระจังหน้าโครเมียมเป็น Minor Change นะครับ ตัวกันชนด้านหน้าเป็น Minor Change แบบใหม่แล้วนะครับ ไฟ Daytime Running ไฟตัดหมอกเป็นหลอด LED ทั้งหมดนะครับ ดูตรงตัวกันชนนิดนึงนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะ ดูนะครับ ไม่มีร่องรอย ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ตอนนี้เหลือคันเดียวนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ มาสอบถามนะครับ มีรถให้เลือกหลายรุ่นนะครับ แต่วันนี้ผมนำเจ้า Honda Accord คันนี้มานำเสนอนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ลูกค้าหาเยอะนะครับ ตอนนี้เหลือที่บริษัทอยู่คันเดียวนะครับ เป็นที่นิยมมากๆนะครับ กับเจ้า Accord คันนี้นะ จัดยอดได้เต็มนะครับ คันนี้ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 18 นะครับ มาพร้อมยางมิชลินไพลอตสปอร์ตปี 20 นะครับ สวยมากๆ คันนี้สีเดิมแท้โรงงานนะครับ ดูนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเฉี่ยวชนเบียดไม่มีนะครับ ร่องตะเข็บฝากระโปรงประตูด้านหน้าตรงทุกจุดนะครับ ต้องบอกได้เลยนะครับ ว่ารถที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเนี่ย คัดเกรดและรับประกันและมีบริการหลังการขายให้นะครับ ตรงกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว LED นะครับ ฝังมาให้นะครับ พร้อมคิ้วโครเมียมนะ ตั้งแต่เสา A ไปถึงประตูด้านหลังนะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นฟิล์มแบบคาร์บอนนะครับ ก็ค่อนข้างมืดนะครับ จะสะท้อนแสงนิดนึงนะ ตรงมือจับอันนี้เป็นแบบ Smart Keyless นะครับ เพราะว่าเป็นกุญแจแบบใหม่แล้วนะครับ สามารถ touch screen ได้เลยนะครับ จะมีปุ่มกลมๆอยู่ตรงนี้นะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ล้อด้านหลังนะครับ ก็เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 18 นะครับ มาพร้อมยางมิชลินไพลอตสปอร์ตเช่นกันนะครับ ปี 20 เป็นคันนี้จะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ มีระบบ ABS แล้วก็ Traction Control ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดนึงนะ คันนี้นะครับเป็น Honda Accord ปี 2016 นะครับ ราคาเสนอขายเพียง 840,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ไฟท้ายจะเป็นทรงแบบท้ายเบนซ์นะครับ ตัวไฟอันนี้นะ จะเป็นหลอด LED นะครับ สวยมากๆนะครับ เป็นเส้นๆนะครับ เป็นหลอดเล็กๆอย่างนี้นะ เขาเรียกว่า LED ท้ายเบนซ์นะครับ แบบนี้นะ อันนี้เป็นโคมสวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีแตกร้าวนะครับ สีแท้เดิมโรงงานนะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ Accord iVTEC นะครับ ตรงด้านล่างนะ ตรง diffuser นี่สวยมากเลยนะครับ เป็นคาดโครเมียมแล้วก็มีไฟทับทิมนะครับ พร้อมปลายท่อแบบสวยๆ แบบนี้เลยนะครับทำให้ดีไซน์เนี่ยโฉบเฉี่ยวและหรูหรามากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะครับ เป็น detail เล็กๆ น้อยๆนะครับ ขนาดอยู่ใต้ล่างนะครับ ตรง diffuser นะเขายังเก็บรายละเอียดขนาดนี้นะครับ คันนี้รองรับน้ำมันได้ถึง E85 นะครับสำหรับ Honda Accord นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านในนะครับ นี่นะครับ ข้างใน Accord ของเรานะ สุดยอด VIP นะครับ แผงประตูนะครับ เป็นสีเบจนะครับ สลับสีดำเงาและลายไม้นิดนึงนะครับ อันนี้ไม่มีฉีกขาดนะครับ แผงประตูนะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะสามารถมี memory ได้นะครับ ก็คือปรับได้ 2 ระดับแบบเราจะบันทึก memory ไว้เลยนะครับ วันหนึ่งเราอาจจะให้ลูกใช้หรือว่าวันหนึ่งเราจะขับเอง เราก็สามารถเซตเบาะตามที่เราเลือกได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาปรับตลอดนะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็central lock ปรับกระจกนะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ สวยมากนะครับ ตรงเสา A นี้ก็จะมีtweeter ฝังมาให้นะครับ ตัวคอนโซลเป็นคอนโซลสีดำด้านบนนะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ ด้านล่างเป็นสีเบจนะครับ ห้องโดยสารต้องบอกเลยนะครับ ว่าห้องโดยสารของ Accord เนี่ยกว้างมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมก่อนเนาะเดี๋ยวจะลงไปลึกๆนะครับ ตัวเบาะอันนี้เป็นสีเบจนะครับ เป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับ มีช่องระบายความร้อนนะครับ เป็นเบาะแบบว่ามีรูเล็กๆนะครับ ถี่ๆทำให้แบบระบายความร้อนได้ดีนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ทุกอย่าง 100%พร้อมขายนะครับ เบาะคนนั่งก็ปรับไฟฟ้านะครับ เห็นไหมฮะตรงด้านข้างตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ รอบทิศนะครับ มี memory นะครับ สวยมากคันนี้นะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่เข้ามานะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้นะ ก็จะเป็นปุ่ม Eco Mode นะครับ แล้วก็ปุ่มกันลื่นไถล Traction Control นะครับ รถสมัยใหม่เนี่ยจะมีทุกคันนะครับ ตรงช่องแอร์ก็จะมีเป็นลายไม้นะครับทำให้ดีไซน์แบบหรูหรามากๆนะครับ ตรงพวงมาลัยของคันนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เป็นพวงมาลัยหนัง 3 ก้านแท้เดิมโรงงานนะครับ พร้อมระบบ Cruise Control นะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆนะครับ ตัวปุ่มไม่มีถลอกนะครับ สวยมากๆนะครับ ฝั่งซ้ายขวานะครับ ระบบใช้งานได้ปกตินะครับ สวยมากๆ คันนี้มีม่านหลังด้วยนะ มีม่านตรงประตูด้านหลังก็มีนะครับ ตัวเรือนไมล์นะ ตัวเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับ ระบบต่างๆใช้ได้ 100% นะครับ จอข้างในจะมี 2 จอนะครับ จะมีจอแสดงผลด้านบน แล้วก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับ จอแสดงผลด้านบนก็เอาไว้แสดงผลอัตราการสิ้นเปลืองแล้วก็ กล้องนะครับรถ Accord รุ่นนี้ก็คือถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะ เฉพาะด้านซ้ายนะครับ เปิดปุ๊บมันก็จะแสดงผลที่ตัวจอด้านบนตรงนี้นะครับ ว่าแบบบางทีเราขับอยู่แบบมอเตอร์ไซค์มาอะไรอย่างนี้นะครับ เราเปิดปุ๊บแล้วเราเห็นก่อนมันอยู่ในมุมที่ลับตาเราอย่างนี้นะครับ ก็ช่วย save ความปลอดภัยได้เยอะนะครับ ตัววิทยุอันนี้เป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ ครอบด้วย สีเทาแบบนี้สวยๆเลย ตัวแอร์เป็นระบบ อัตโนมัตินะครับ ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะครับรถคันนี้นะ ตรงนี้มีปุ่มเก็บของนะครับ ใช้ได้ทั้ง2อันนะครับ ด้านบนจะเป็นเปิดขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นเครื่อง iVTEC นะครับ เครื่อง 2.0 iVTEC เกียร์อัตโนมัติ ตรงนี้เป็นปุ่ม ม่านหลังนะครับ ช่องเก็บของสัมภาระค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ Accord นะนี่นะครับ ใช้ได้จริงทุกจุดนะครับ ผมแนะนำนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ 0626407776 นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ท่านถึงหน้าบ้านนะครับ กรณีลูกค้าไม่สะดวกเนาะ ก็ดันทุกเคสนะครับ นี่แผงประตูห้องโดยสารนะครับ สวยมากๆนะครับ เป็น สีเบจสลับสีดำนะครับ ครอบด้วยสีดำเงานะครับ นี่ตัวม่านที่ผมแจ้งไปตอนต้นนะครับ ก็คืออยู่ตรงประตู ครับ สามารถดึงขึ้นมาใช้งานได้นะครับ เวลาวิ่งทางไกลนะ แดดแรงหรือเราต้องการพักผ่อนบนรถด้านหลังนะครับ แล้วก็ สามารถดึงม่านปิดได้ทั้งหมดเลยสองฝั่งเลยนะครับ จะเป็นเหมือนกันจะมีม่านนะครับ ก็เป็นรถที่เรียกได้ว่าสุดหรูและ VIP มากๆนะครับสำหรับ Honda Accord นะครับ ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆนะครับ ห้องโดยสารที่กว้างสุดๆ ผมไม่เคยเห็นรถเก๋งแบบสไตล์ไหนแบบด้านหลังกว้างขนาดนี้นะครับ เป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีช่องปรับอากาศมาให้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ มีแอร์ตรงด้านหลังตรงนี้ก็คือคนนั่งด้านหลังผมบอกได้เลยว่าเป็นรถผู้บริหารที่แท้จริงอะครับ คือนั่งสบายมากนะครับสำหรับ Honda Accord นะ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมนะครับ กับเจ้า Honda Accord คันนี้นะ เป็นตัว 2.0 EL นะครับ สีดำสุดสวยคันนี้เลยนะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรามีรถให้ท่านเลือกมากมายนะครับ คันนี้ก็เหลืออยู่1คันสุดท้ายนะครับ เผื่อเป็นตัวเลือกท่านใดสนใจนะ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กับบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับกับเจ้า Honda Accord 2.0 EL ปี 2016 สีดำสุดหล่อคันนี้นะครับ ออปชั่นล้นๆนะครับคันนี้นะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับหรือจะปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ก็ยินดีนะครับ สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ